อ้าวแม่บ้านมาแล้วครับแม่บ้านมาแล้วครับเอ้ นี่ ดูแน่นอนผู้หญิง นี่ นี่ นี่
จะไปแล้วเนี่ย
นี่
จะไปรถนะอยากมาแล้วนะ
นี่นี่
มาแล้วนิสัยบดี บดีใช่ นิสัยบดีเนาะ
นี่
รถเหรอ รถเหรอ รถตะคุมีก่อน นิสัยดีบดีนิสัยบดี ไปไหน ไปป่ะไป
เยอะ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  นี่นี่นี่ โอ้รอเกินแล้วเด้อ เออ เออ
ชิดูมาดิ
นี่ นี่ นี่นี่นี่
น่ารอนี่จะรอแพ้แล้วแหละ
นี่มาแล้วก็พี่พี่มาหรือยัง
มาแล้ว
อืมนี่ นี่ เก็บมานะลอลี มามาลอลีในอดูผู้ดูแป แต่มาดานอมี มือเชทอนในอาเกเธออานาริเดชี อานาริเดชีเตอสุขสาคนนาเตพอเม แต่สุขนาเสเป ตาพีตามาเนอาโลบาซาแค่เล มาอาจจะแควสู้เด้อ อาจจะแควสู้ลอ เชกูเชกันละจือลอดอนนุยอาจจะปูดอซาเชบาแกเทเวชื่อแกก็บลอ มาแต่สะเคินละกี แต่สะเคินละคอ มาแกละมูละยพอนาออมเมพอนาตาสุภาษเตนาภาษมือนาเบลอเตนาเบลอชอนาบือลอเตนาบือลอทออาเตปูดอซานอบลอ มา
อะไรที่ยามาก็ไม่ได้จ้ะ
เอ๊ เก็บกับมานาลอลีปะจูคุยออนนาเปเลเกเว ดาเลนาปานลองบเมสิญาปูเวดาเตกา อากกูยาคอ บคือดอบคาเนปบาตูลอบคือดอบคาบาตูลอนะวะ
เออแล้วชื่อน่ะแกด้วย
นแกจะมาเมนแกจะมึงอะไร
จะแก้หนึ่งไหม
อ๋อนแกจะมาเนื้อ
เนี่ยแก้นึกกันเนาะเดี๋ยวจอดบ้าน อือพี่กะ พอพี่กะ
นี่นี่
เนี่ยโอ้ชอบ
นี่ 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 อาเดควสูลอง เชกูลาเชกันลาจือลอดอนนุยอาเตปูดอซาเจบาแกเทเวชื่อเกกอบลอ แต่สะเคินละกี แต่สะเคินละคอ มาแกละมูอุนละอยู่พ่อนาออมเมพอนาตานสูภาษเตนาภาษมือนาเบลอเตนาเบลอชอบือลอเตนาบือลอทอนาอาเตปูดอซา นอบลอ ลาลาลาแต่หนูว่าตรงนั้นกันเลย ฮะ
ก็บัดโอ้นายอ่ะ
โอ้จานเลย
Ne ha kya
จะพัดแค่แค่ไหนเนี่ย นั่นล่ะค่ะ จะพัด
ไปมา
จะเก็บว่า
เออสิคนเลยดิ
แล้วลูกบ้านนี้เดี๋ยวบ้านเสีย มานั่นลูกดีนี่เดี๋ยวถ้าจะการในดอนลูก
เนื้อโพนกันแหละมาลง อาเจโตโอนะกันแหละทอสู้โจ เนื้อหาสีนะก็มือนี้ฮะ พี่ตะมันนะตะมันละบ้า เนื้อมา มาเลยมาตนาโดมา คือตาเอลอ มานะคือสีบอกอมึงอะ โอนะมานะก็สักคือตาโด เนื้อมานะก็แลกูบึง
มอนก็แลกูจะนมาเบื่อ มอนก็จะ
ลอเกซี เนื้อโพยินเน้นน้ำเมลกว่าชีดี
มอนก็แค่กิน
กว่าเก็บว่าว่า เนื้อโพนมานะก็สักคือดาว
Sapi no ke la na po na ma Sapi no ke na ta pi ta ma La go ne na
โพนก็แลมาโล อาเจโตโอนะก็แลทอสู้โจ
Na ha o se ne ko mu ni ha
พี่ตะมานะตะมาละบ้า
Na to sa ko nyo ke na po na ma Na po na ma ne ma ta na do ma Mu ha
ลอเนนะเกคือตาเอลอ
Na po na ma na pu si plo wo Ha ya na wi ke na po Po na ma na ka sa ku ta do Na go ne na na ma na le po Mo na ka le ku ta na ma bu Mo na ko cha lo ke si Na po i ne me la kwa chi Mo na ka ke ke la kwa ke kwa wa Na po na ma na ka sa ku ta.
เอ้ย